สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาเทสดีเจนะครับความสามารถของผมก็คือ ร้องเพลงนะครับ เอ่อจะผมจะทำเป็นคลิปแยกนะว่าผมทำอะไรได้มั่งนะครับ โอเคครับผมมาฟังกันเลยนะครับ เพลงแรก ผมใช้เป็นอันนี้นะ หลายครั้งที่มองไปบนฟ้าทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมา ขึ้นมา อยากจะรู้เธอเป็นเช่นไร โอ้ ไม่พบไม่เจอกันนานแล้วเป็นเวลาเนิ่นนาน จากวันนั้นที่เราตั้งใจ อยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไรอยู่ เรา อยากดูแลใกล้ๆเธอได้ทุกวันแล้วมีระยะทาง ที่มันเดินแล้วไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นหากตรงนี้ยังคิดถึงกัน มันเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก็หลับฝันหากเธอเหงาให้คิดถึงกัน หากเธอเดินไม่ถึงเธอ ยังเธอที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอ วัน วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พบเธอ อือหือเพลงนี้นานเหลือเกินเนาะ เฮ้ย ผมฟังแล้วปวดหัวเลย รู้อยากดูแลใกล้ๆเธอได้ทุกวันแล้วมีระยะทาง ที่มันกันเราไว้ ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นหากเธอเหงาให้คิดถึงกัน ชิบหายแล้วกูร้องผิด โอเคไอ้ตัดต่อ ไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาว ห่มผ้านอนก่อนหลับฝันอาจจะเหงาไม่คิดถึงกัน เมื่อฉันคิดถึงเธอ เตือนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลอยู่เองอย่างดี ไม่รอวัน กัน ที่ฉัน เย็ดเธอเอ้ยได้พบเธอ อือหือกูแปลกเลยกู วันที่ฉัน ได้ทิพเธอ โอเคสวัสดีค่ะ